สวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกบริการเป็นกันเองปลอดภัยไร้ refund ต้องร้าน Double P Shop บริการรับเติมเกมราคาถูกปลอดภัยแน่นอนครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึงตี 1นะครับ เปิดบริการทุกวันครับ ส่วนใครที่ไม่สะดวกเติมใน Facebook ก็สามารถ add Line ไปที่ @doublepshop ได้เลยนะครับ อย่าลืมบอกมาจากช่องวชีด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมวชิเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวริคาโดกาก้าหรือว่าผีกาก้าที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับ ก็กาก้าตัวนี้เป็นตัวที่แลกเปลี่ยนนะครับ ไม่มีขายในตลาดนะ ใครที่ชอบหรือจับจองแบบอยากได้เก็บไว้ประดับธงประดับทีมหรือเอามาเล่น ผมว่าควรมีครับ ไม่ได้แพงมากสำหรับผมนะ ก็กาก้าตัวนี้เสียดายตรง stamina ครับ stamina ให้มาแค่ 4 หลอด ส่วน skill move 5 ดาว แล้วก็ OVR โดยรวมก็ วิ่ง 148 พลังการยิง 155 Passing 150 แล้วก็ Dribbling 175 ครับ ส่วน Physical 99 Defending 67 ไม่ต้องสนใจ เรื่อง Defending ได้เลยครับ ส่วน Skill Move ผมอัพเป็นเลี้ยง 3 แล้วก็ยิง 1 นะ แล้วก็อันนี้อีก 1 Enchant หรือเปล่า ไม่รู้ Enchant อีก 1 ครับ แต่ถ้าใครที่อยากแบบไม่ได้เป็นสายวิ่งหรือสายสับอะผมเชียร์ให้อัพ ยิง 3 แล้วก็เลี้ยง 1 นะ ยิงอันเนี้ย shooting 3 ครับ แล้วก็ dribbling 1 แล้วก็มาอัพอันนี้ผมว่าน่าจะโกงอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นไส้ในของกาก้าครับ นี่ไส้ใน โดยรวมนะ แบบละเอียด ส่วน work rate เป็น high medium ครับ แล้วก็ พลังแฝงให้มา 3 อย่างก็คือ finesse shot คือยิงยิงอะไรวะ ยิงสักอย่างอะ่ะ แล้วก็ long shot taker แล้วก็ playmaker ครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู 2 แผนนะ อันนี้ผมจะลองแผนต้นไม้ให้ดูก่อนว่า การเล่นแบบตรงตำแหน่งเลยว่ามันจะขนาดไหน ไป ลุยเลย rank เรา 30 ดาวนะครับ ก็ถือว่าไม่น้อยนะ 30 ดาวถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับเอาเจอไวซะด้วย เจอใครบอมเซจิโอ เดี๋ยวแบบ real ๆเลยไม่มีตัดไม่มีต่อครับ ให้เห็นได้ชัดเลยว่ากาก้ามันเก่งจริงหรือเปล่า ผมจะลองแผนต้นไม้หนึ่งหนึ่งตา แล้วก็4-3-3หนึ่งตานะครับ เดี๋ยวให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปเลย นี่ผีกาก้ายิงคู่ยูเซบิโอแต่ผมว่ารูปแม่งเท่มากกาก้าตัวนี้ ถ้าแบบใครเหลือๆผมว่าแลกมาไว้ก็ได้ครับ เนี่ยรูปร่างในเกมสูงอยู่นะ สูงพอๆกับ R9 เลยนะผมว่าไอ้สูงกว่าเดี๋ยวมันต้องสูงกว่าเดี๋ยวมันจะพอได้ไงวะ อ๋อไม่ตัดบอลละเฮ้ยกาก้า โอ้โห เกมรับไม่เอาอะไรเลยนี่หว่า นี่อะกาก้าตัดบอล กาก้าเติมหน่อยกาก้า ผีกาก้า ขอฟอร์มตอนเจอแมนยูได้ปะ นี่ดู พิ้วอยู่นะ สายอนาล็อกผมว่าเล่นได้นะครับ เอาครับกระตุกกระตุกกันนึงครับ <laughs> ยูเซเอ้ยไม่ใช่ยูเซกุลิตนี่หว่า Kaka อยู่ไหน โอ้โห จับบอล ขนาดขายาวจับบอลไม่อยู่เลย โอเค ชัดเจนนะ ช็อตแรกไม่นับ ช็อตแรกไม่นับ ไม่นับ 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 รอด้วย Kaka ไม่ต้องไล่ เองหลอดน้อยน้อง กล้าเพื่อน รอยิงอย่างเดียว รอยิงอย่างเดียว รอโชว์ความคมไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเขาทรงตึงยังวะ เอาสวย Kaka ดู Kaka สอดดิ Kaka มันยืนนิ่งเลยวะ โอ้โห จบแล้ว จ่ายบอลแบบนี้ Kaka ตัดบอล เขามาแข่งวะ เจอคู่แข่งตึงด้วยวะ สวย มัดเท มารีวิวตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมเงียบจัง ยูเซ ออกซ้ายมาที่เดวีส คาฟู คาฟู ตัดบอลหน่อย สวย Kaka กูไปไหน Kaka อยู่ไหนเนี่ย โอ้ เงียบกิ๊บเลยเกม ครึ่งหลัง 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 ผมว่ามัน ต้องเล่น CM ว่ะ เดี๋ยวผมลองตาหน้าให้ดู Kaka ขอลูกหนึ่งลูก ลูกหนึ่งไม่น่าเกลียด ลูกหนึ่งไม่น่าเกลียด โอ้โห ดูมันจับบอลดีเกม ใครบอกปรับมาแล้ววะ หล่อยังฟ้าอยู่นะครับ Kaka เนี่ย ใครบอกปรับมาแล้ววะ กูจะรู้เลย ปรับตรงไหนวะจ่ายบอล เหมือนเดิมเป๊ะ หนักกว่าเดิมด้วยผมว่า มีใครคิดเหมือนผมไหมครับ Kaka อยู่ไหน Kaka โอ้โห มาเท กูจะรั่ว ยืนขวางเพื่ออะไรวะ โอ้ หนักวะ ยืนขวางผีกาก้ากำลังจะง้างโชว์เลย โอ้โห ผีกาก้า กาก้า สอดเข้ากรอบเขตโทษ โอ้โห ใจบอล หลงป่าเปล่าวะ ต้อง CM เชื่อผมเลย CM เกิดเลยอ่ะ จริง เดี๋ยวผมเล่นเกมหน้าดูเกมนี้ถือว่า แผนนี้ไม่ work ป่ะ Kaka โชว์ไปสับทีนึง เร็วอยู่นะเร็วอยู่นะผมว่าเร็วอยู่นะ อันนั้นหลอกหายอยู่นะ <laughs> ฉันมาทำอะไรที่นี่ ผมมา Kaka บอกเอากูมาทำอะไร ท้อป่ะ อย่าโดนหม่งด้วยอย่า เลียวๆไหมล่ะคลิป เลียวเกิน ไม่เห็นเลยว่ามันควรใช้หรือไม่ควรใช้ Kaka เอาหน่อยโอ้โหเกือบได้เกิดแล้ว โอ้แพ้อีก โอ้หนักว่ะ ท้อว่ะอะไรวะ เดี๋ยวเราไปรอเกมหน้าครับไปดูเกมหน้ากันดีกว่า มาเกมนี้เดี๋ยวเราลอง 4-3-3 Holding มาครับเอา Kaka ยืน CM ฝั่งซ้ายนะ รอดูว่ามันจะโหดไหม แต่มันต้องเอาแล้วล่ะ Kaka เอาหน่อยเว้ย ลูกพ่อ ถ้าไม่เอาก็ไม่ต้องแลกครับแต่ถ้าใครชอบส่วนตัวผมว่าแลกได้ Kaka ตัวนี้ ควรมีไว้ ไม่เสียหายแล้วกันนี่ CM ฝั่งซ้ายยืนคู่กุลิตไปเลย เจอต้นไม้ว่ะ สู้ได้สู้ได้สู้ได้ ชิวชิวชิว อันนั้นหลอกหนึ่งทีชึบชอบชึบชอบชึบชอบเข้าตามมืออยู่ แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ ผมว่า CM น่าจะตอบโจทย์กว่านะ Kaka ตัวเนี้ย ดูเดี๋ยวดูการเติม Kaka กา สวยอยู่นะ แทงบอลแทงบอลจ่ายบอลใช้ได้ อ้าวจาน อะไรเนี่ย โอ้ย สวยครับ บัตเท ยูเซ่ออกไป สร้างจังหวะก่อนฉีกข้าง ดึงหนึ่งที คืนกุลิตทีนึง Kaka อยู่ไหน มองหา Kaka กาก้าคิดอะไรไม่ออก power shot อุ้ย อย่างเอาเลยผมก็ไม่คิดจะเข้าเนี่ย เฮ้ยโคตรเท่ แล้วดูทรงผมอย่างหล่อกาก้าลูกนี้ต้องให้จริงๆนะครับเนี่ย เข้าได้ไงวะ ผมก็กดมั่วๆซั่วๆไปนั่นน่ะ ลองดูเผื่อเข้าเอาเข้าเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย power shot โกงนะมันมี skill แฝงยิงไกลด้วยเนี่ยครับกาก้าตัวเนี้ย เออใช่ใช่มันมี skill แฝงยิงไกลด้วยผมเพิ่งนึกได้ โอ้โหแล้วโอลิเซ่อย่างไว สวย กาก้า ฝากที่อาร์ไนก่อนยูเซ ไปแล้ว ดูเท้าซ้ายกาก้า ผมว่ามันก็ไม่แย่นะเว้ย บอกแล้วผมว่าเล่น CM อ่ะโกงกว่า CM แบบ 433 Holding 433 False Nine อ่ะผมว่าโกงครับดูกาก้าดิ โอ้โหหักซ้ายหลุดแล้วยิงไม่ต้องปัดจอยิงมือเลยเนี่ยคมอยู่นะใช้ได้เลยนะเว้ยนึกว่าซ้าย5ใช้ได้ครับใช้ได้ใช้ได้ลูกนี้ผ่านผ่านผ่าน ผ่านเลย ลูกนี้ถือว่าตอบโจทย์จังหวะอนาล็อก เข้ากลางจริงๆเตโอต้องเก็บกินแล้วนะ โอ้โหไม่น่าเข้าลูกนี้ไม่น่าเสียเลยครับจริง ง่ายเกิน อะไรวะ ไป คาฟู ได้อยู่จานอย่าเพิ่งเป่า โอ้บอกอย่าเพิ่งเป่ามันเป่าเลย ไหวเปล่าวะ จบครึ่งแรก 2-1 กาก้าเหมา2นะ power shot สวยๆ1ลูกอย่าแพ้พอ CM กาก้าตัวนี้ต้อง CM ครับเชื่อผมโกงโกงโกง โยกมาที่เปเล่แล้วเปเล่ กาก้าอยู่ไหน จะดึงหารอกาก้าสักหน่อย ปั้นกาก้าเกิน ลูอย่าให้ยูเซแซงสวยลู ถ้าลูนี่ของจริงนะ เปเล่เป เล่ กาก้า ซ้ายออกมาที่ยูเซบิโอ ดึงทีนึง ตามล่าหากาก้า กาก้าอยู่นี่กาก้าลงมาเอาบอลทำไมลึก ลึก เล่นอะไรเนี่ย สูงกลางไม่ใช่เหรอพี่โอ้โหจ่ายบอล ลูกพี่จ่ายบอลกันแต่ละคนคือกุมขมับเลยอะ สวย อะไรจ่ายบอลอะไรกันอ่ะ ฟาวอะไรวะจาน ฟาวอะไรครับ เอาเฮียแล้ว เขามาเขา โอ้ มัวแต่ปั้น Kaka โดนยิงเลยเนี่ย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เพท้ายเพท้าย เดี๋ยว Kaka เอาให้ Kaka ให้เปเล่ Kaka เอาให้โอเค ถือว่าดอกถือว่าการหาช่องลูกนี้คือครบนะหาช่องยิงไกลแล้วก็ อนาล็อกถือว่าคลิปนี้ครบเลยครับเท้าซ้ายอีกโอ้โหขนาดขวาแต่ยิงซ้ายไป2ถือว่าผ่านถือว่าผ่าน Kaka สวยงามอย่าไม่เอาเสมอนะครับโอ้โห Kaka ตัดบอลอีกอะ ดูดิ โอ้โหอย่างเอาเลยว่ะ Kaka เกมนี้ถือว่า MVP ครับยังไงก็ MVP มีให้ดูไหมว่าขอดู MVP หน่อยสิ Player of the Match ใครจะได้ ยังไงก็ต้อง Kaka แหละครับยิง3ลูกไม่ได้ก็ เปลี่ยนเกมเถอะ จริง ไงก็ Kaka ครับมาแน่เอาหมุนช้าจังอะเฮ้ย โอ้ ไหนขอดูหน่อยสิ ดูไงวะ ดูไม่ได้ว่ะคนดูอ่ะก็ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับ รีวิวริคาโด Kaka หรือผี Kaka ผมว่า เล่น CAM แผนต้นไม้หรือแผนอื่นผมว่ามันไม่ work ผมว่ามันต้องมาเล่น CM ครับผมว่าตอบโจทย์เรื่องการยิงเท้าซ้ายไม่แย่ครับเผลอๆซ้าย 4.5 ซ้าย 5 ด้วยซ้ำเท้าขวาผมว่ามันก็ ขวายังไงมันก็คมอยู่แล้วอะ ส่วนจังหวะอนาล็อกผมว่ามันก็ไวแต่มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นส่วนถ้าใครรู้สึกว่าไม่คมผมเชียร์ให้อัพยิง3นะ แล้วก็ใครที่ชอบ Kaka ส่วนตัวหรือแบบชอบเท่ๆอยากได้แบบนักเตะเท่ๆผมว่าควรแลกติดทีมไว้มันไม่ได้แพงมากครับก็ประมาณนี้ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยนะครับอยากให้ทำตัวอะไรก็คอมเมนต์ได้นะไปแล้วเจอกันครับจุ๊บมั่ว